เลิกซ้อมแล้วครูปล่อยแล้ว
เพชรไปนอนบอกที่มานาเนาะ
<laughs>
ไปนอนด้วยไหม
เต้นจนเบิดแห้งเหรอ <laughs> โซโซพรุ่งนี้บ่ายสองใช่ไหม
นี่มันเป็นอาบน้ำไหม ล่าลูกใจแม่ นั่นเป็นลูกสาวเดียว
อุ้มจังได
โอ้ยมึงเอาแขนขานี้น้องออกก่อน
อุ้มจังได บ่อุ้มให้มันนอนแหละ
เอาอุ้มให้มันนอนกับอุ้มที่หลังนั่นน่ะเออ น้องไม่อยากนอนน้องอยากเล่น
คนบ่ล้นเหรอวะ
โอ้เอาเอาเอา
ลงหลายเพลงเลยเหมือนก็ไม่คิดเพลงกับแบบโจ้
เออ ฟ้า หน่องเอมี่ <laughs>
ไอเกีย
ซอยเนี่ย แต่ละคนนะคะคือแบบ
น้ำเพชรที่นี่
เออ แล้วก็สิบาอีก เอมี่คือนอนอัน เบิดสภาพจะรู้เอ้ยบานเนี่ย <laughs> คือสิเมื่อยคักเมื่อยแหน่เมื่อยแห้งนะมื้อนี้ซ้อมเบิดมื้อลงท่าใหม่ด้วยเนาะ
ไอ้จะฟังคลิปที่
เออ <laughs> จังจอย อืม อ่าพี่น้องค่ะ อะไรก็เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วนะคะปล่อยก่อนพรุ่งนี้ครูนัดอีกบ่ายสองเนาะ พรุ่งนี้บ่ายสองไม่ใช่มาซ้อมเพลงผู้สนับสนุนด้วยใช่ไหมเนี่ยช้าง
จอ เนี่ยเบิ่งเลยสิเพลงอีหยัง
ไม่ใช่จอใช่จอ
ถ้าถ้าเด็กดอยใจดี เออโอเครู้มาฟะ อยากให้เธอได้ มาโซกีโคเพ
ค่ะพรุ่งนี้เขามาซ้อมเพลงผู้สนับสนุนด้วยเหรอ
พอใส่ใครครับผม
บ่ายสองโอเค เดี๋ยวไปหาหลังวงก่อน ไปค่ะเดี๋ยวพา ไปรอหลังวงนะคะทุกคน บรรยากาศตอนเตยล่ากันสิประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ บรรยากาศตอนเตยราค่ะ บางคนก็สิห่อข้าวห่อน้ำไปกินนำนะคะ อืม พอกินทอดไก่อันนี้ทอดไก่เจ๊ส้มสุกยัง
สุกแล้วแม่แม่แบ่งเอาเลยแม่ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เรียสามตอน
ไม่ไม่มีข้าวเหนียว
หุงข้าวเจ้า
ขอชิ้นหนึ่งได้ไหม
ได้ได้แม่เอาหยิบเอาเลยแม่เอาจิบไปแม่หยิบไป
หิว โอเคจ้ะ กินที่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเราเดินตามพี่ไป
<laughs>
เราส่งเลขความเพจ เข้มอยู่บอกแม่
โอเคได้ ข้าวเหนียวเหลือมั้ง
บอกเมื่อนู้นหนูนึ่งข้าวเจ้า
หมดแล้วเหรอ
เหลือข้าวเจ้า
มีข้าวจ้าข้าวจ้า ได้ไก่ค่ะ ได้ไก่จากน้องส้ม ได้ไก่จากน้องส้มนะคะ ขอบคุณค่ะหนึ่งชิ้นนะคะ อ๋อกินไก่ไปน้ำบอกไปน้ำ พรุ่งนี้ครูนัดซ้อมบ่ายสองแล้วก็จะซ้อมเพลงผู้สนับสนุนด้วย ฝากพี่น้องให้เด้อค่ะ ผู้สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณค่ะ เครื่องดื่มสมโอที วี ไอ ยู อ่านว่าวิวนะคะ แอปวิว แอปซีรีส์เกาหลีวาไรตี้นะคะ มีทั้งภาคอีสาน ภาคกลาง นะคะ หนังสนุกสูงมวลมวลไล่ค่ะ อ่า แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายค่ะ น้ำยาสูตร น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นนะคะ อ่า อ่า พี่น้องเออ อ่า แล้วก็สบู่อิงออนนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ รักสาวน้อยก็ขอให้รักที่ อ่า ทีมงานผู้สนับสนุนเด้อค่ะเด้อ นะคะ ช่วย ช่วยอุดหนุนนะคะ ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยเป็นโสม เป็นสบู่อิงออนนะคะ อ่า เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟไล่หรือกดเข้าไปเลยค่ะ ไปโหลดได้เลยแอปวิวนะคะ แอปวิว วี ไอ ยู อ่านว่าวิว นะคะ ก็จะมีวาไรตี้ซีรีส์เกาหลีทั้งภาคไทยภาคอีสาน มีครบรสค่ะ เข้าไปได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เต้ยลาแล้วนะคะ
เอมมี่เหนื่อยไหม เอา อย่างว่าว่าว่าสี่สิบปีหนึ่ง ว่าได้หอดแปดนาที อีกด้นอยู่ อีกด้นอยู่อ่ะ มันถูกสากกันเลย เอาไหม
<laughs> มันถูกสาก
บอกว่าให้ตัดเอากับบ่ตัดขี้ข้านตัดให้
เอาสารพันไปใส่สารพันเสียว่าพูนพยุพูน
ผู้ใดเห็นเกิบกูสีชมพูบอพี่
กลับไหน กลับแล้วเหรอ
เสียเมียฮะเกิบบ่พอ
บ้านอยู่เองแต่กลับบ้าน
เดี๋ยวก็สติกเกอร์เราก็จะเริ่มที่จะทยอย มาติดนะคะ ช่างตอนนี้เราเร่งช่างแล้ว อืม ที่ ข้างนี้มีอิหยังอีกเนาะแบบ
เพราะว่าผมไม่เคยอยู่บนหลายปีแล้วบ่เคยนั่งเบิ่งกันเจอบ่เคยนั่งข่าวเป่าปันนี้เพื่อนพี่น้องนี่
อืม อืม
ปีนี้แหละนั่งถ่าเลยครับพี่น้อง
แม่นบ่
การันตีย้อนบ้าวปุ้ยครับ
เพราะฉะนั้นครับผมบอก
บ้าวตุ้ยครับ
บ่ตัว
ผมออกข้อนะโมรับประกันครับว่าปีนี้แดนเซอร์สาวหน่อยบ่ธรรมดา
แล้วก็จุดแข็งของสาวน้อยก็คือ
เอาแนวอื่นประกันซะ
ปูน
<laughs>
โอ้ยยังกัน
คือเหล็กตัวหนู
ฮะ
เหล็กตัว
ปูนมันแข็งกว่าเนี่ย
พี่น้องครับเหตุผลที่นโมคำคุณไม่หลับไม่นอนเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้องติดผู้ชายพี่น้องโอ้ยประมาณเพิ่นนั่งถ่ายคลิปบ่ธรรมดาเลยนี่
อ้าว เอาผู้ชายใดมาให้ติดหนู เนาะ
อ่านโม
ติดโปกเจี๊ยบ <chuckles>
<coughs> นโมเอาในฐานะนะ
อย่าส่องแฟสนาฉันหลาย
ในฐานะที่เธอแบบอยู่มาถือว่าโอเคแล้วปีสองปีแล้วเนาะ
สามปี
สองสามปีแล้วเอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เธอเบาถึงแดนเซอร์ชุดนี้ปีนี้เอา
ปีนี้เหรอ
ตรงๆเลยไม่ต้องมาชัด
ไม่ได้อวยเนาะ
ชัดๆเลย
ปีนี้ปัง
น่า
ปังมากปีนี้ ใช่น้องๆขยันซ้อมแบบเขาเต้นเต็มที่แหม
บอกเลย แล้วเก่งมากเนาะความจำเลิศ
ใช่ๆ แต่ละท่ายากมากเลยนะ
แมน
แต่ก็ได้อะ ปีนี้ถือว่าปังมากน้องๆแดนเซอร์
จำแม่นั้นสองคนได้ไหมที่เป็นตัวตึงอ่ะที่เป็นแกก็เป็นสองคนน่ะที่ไปกรุงเทพไปอะไรเจอแกประจำนะแม่อะไรนะ
เมลินลี่
แม่ซาร่ากับซีรีส์
แม่ลิลลี่นะ เลิศเลิศนะสิวันดีเลิศเลิศเลิศดี
เออ
ดี
จริงปีนี้เต้นดีมาก เต้นเปย์มาก
ใช่ครับ
เมลินลี่ห้องจะบ่มีเสียง
แม่เลิศเลิศ
อะ อ่ะ
ใช่ใช่อันนี้ยอมรับจริงจำเร็วดีครับพี่น้องแล้วก็จำสอยเร็วอีกต่างหาก
อ๋อ <laughs>
จำเบิร์ดทุกอย่างตอนนี้
นี่ครับตอนนี้ยูกิคือจะไม่เหลืออะไรแล้วคือเหมือนถามร่วงแล้ว
โอเคพี่น้องได้แค่นี้ไว้สวัสดีกันนะคะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
อันนี้ก็ถือได้หลายเด้อ